มันก็กลายเป็นคล้ายๆกับ18มงกุฎดีๆนะ บางทีนะ พระ แท้โอเคสมมุติว่าออกมาวัดเดียวกันเนี่ย เคยมีปรากฏการณ์นะ แล้วก็จะมีการแบบ <coughs> พวกเซียนเนี่ยเข้าไปทำกำไร สมมุติว่าอย่างวัดปากน้ำนะ ออกมาครั้งแรกเนี่ย องค์ละ25 บาท พระขายไม่หมดเหลือเต็มไปหมดออกมาเยอะเกิน เพื่อจะเอา เซียนเนี่ยเข้าไปแบบว่าไปเป็น กรรมการจัดการอะไรทั้งหมดนะประชาสัมพันธ์นะ ตั้งแต่สร้างยันจำหน่ายให้วัดอ่ะวัดจะมีรายได้เท่านี้เท่านี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ผลต่างของเขาที่เข้าไปทำก็คือ เขาก็จะเก็บพระบางรุ่น บางพิมพ์แล้วก็เอามาทำกำไร ทำขึ้นมาไม่เยอะ นะ สมมุติว่า ทำมาทั้งหมดเนี่ย12แม่พิมพ์นะ แต่ละแม่พิมพ์เขาก็จะมีชื่อเรียกของเขาอ่ะ ในคนทำอ่ะมันจะทำให้มันแตกต่าง อาจจะมีวงเดือนวงเสี้ยว พิมพ์จุดไหลจุด อะไรอย่างเงี้ยนะ แปะยิ้มแปะไม่ยิ้ม หน้าผอมหน้าเรียวหน้ายืดหน้ากลม ก็แล้วแต่สมมุตินะ แต่นี้มีปรากฏการณ์นะวัดปากน้ำมีมาแล้ว ก็มีการประชาสัมพันธ์พระเหลือเยอะ ประชาสัมพันธ์ ใครยังไม่ได้ซื้อนะครับตอนนี้แรงนะครับ ราคาวัด25 บาทนะครับ หน้าวัดรับซื้อแล้วครับองค์ละ100ถ้าเรามีปัญญาคิดนะเราคิดด้วยสมองแล้วนะอ้าวแล้วทำไม ไอ้ที่มันหน้าวัดมึงไม่เข้าไปซื้อข้างในแล้วก็เอามาขาย100ทำไมมาประชาสัมพันธ์ว่า ซื้อในวัดมาแล้ว มาขายต่อหน้าวัดเนี่ยรับซื้อองค์ละ100นะฮะมันเป็นเทคนิคการขายไง พอคนว่า300แล้วนะครับ500แล้วนะครับ ซื้อ1,000แล้วนะครับในวัดยัง25 บาทครับ แล้วทำไมมึงไม่ไปซื้อ นะ มีการประชาสัมพันธ์คนก็แห่แหนแสนแต่ เข้าคิวเข้าอะไรซื้อกันเป็นพระหมด นี่พอซื้อเข้าไปข้างในเดินออกมาหน้าวัด ก็หวังว่าจะได้กำไรสัก200-300 จะบอกอ๋อพิมพ์นี้ไม่เล่นครับ เล่นแปะยิ้มครับ มี12พิมพ์มันเล่นพิมพ์เดียวและไอ้พิมพ์เดียวเนี่ยมันก็เก็บไว้ครองในตัวมันหมดเลย สมมุตินะ ทำกำไรที่พิมพ์นั้นพิมพ์เดียว วัดได้ตามเป้า องค์ละ25 บาท ขายหมดเกลี้ยงได้เงินไปเท่าไหร่ว่าไป แต่ไอ้นี่เอามาเก็งกำไร เอาเฉพาะพิมพ์นี้ ผมซื้อเฉพาะพิมพ์นี้ถ้ามีนะ500ผมให้เลย แต่ถ้าพี่ไม่มีนะวันหน้าในแรงนะราคาเนี้ยเขาหากันนะเอาที่ผมไปผมคิด700นี่คือธุรกิจนะ อันนี้เราไม่ว่ากันเพียงแต่ว่าเราจะทันเกมหรือไม่ทันเกม เห็นมาเยอะแล้วครับ อย่างจตุคามรามทุ่งเนี่ยผมก็ยังบอกว่าไม่เดี๋ยวท่านล่วงหมด ผมไม่มีเก็บสักองค์ใครใครบอกโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวไปวัดนู้นเลยวัดนี้เลยโอ้ยทั่วประเทศมีวัดนู้นวัดนี้ ผมบอกเดี๋ยวก็ล่วง แล้วก็ล่วงครับ ล่วงครับ มีหมอดูแม่นๆนะหมอดูแม่นๆนะ หมอดูแม่นๆท่านหนึ่ง ในโทรทัศน์เนี่ย สร้างจตุคามรามทุ่งเอง เก็บไว้3ตึก3ชั้นนะเต็ม3ชั้นเลย ล่วงครับ ขายไม่ได้สักองค์ เขาไม่เคยดูดวงเลยหรือไงว่ามันจะไปไม่รอดมันจะไม่รุ่ง เรื่องบางเรื่องเราก็ต้องเรียนรู้นะ คือตอนนั้นเนี่ย อะไรนะมส มหาเถรสมาคมออกกฎออกประกาศนะห้ามวัดสร้างพระไง นี้พอฮะ มันก็สูญเสียรายได้กัน ไอ้นักสร้างพระนักที่สร้างพระให้วัดอะไรเงี้ยก็ออกพระโรงงานกันมาไม่ได้นะ นี่เพื่อเลี่ยงบาลีไง เลี่ยงบาลีทำไงตั้งจตุคามรามทุ่งเพราะเป็นเครื่องรางไม่เกี่ยวกับวัดไม่เกี่ยวกับพระ ก็ออกกันมาผมกะและแม่งเลี่ยงบาลี เดี๋ยวก็โดน คือโดนนี่หมายถึงว่าออกมากันแบบ ปั่นราคากันโอ้โหบางองค์เป็นแสนอะไรวะพักแค่ปีเดียวโอ้ยนี่รุ่นแรกเลยรุ่น เจ๊ง เจ๊งจริงครับเป็นไงครับ คนผลิตกรอบโรงงานผลิตกรอบมาก็ พากันกอดคอ ทุกวันนี้10 บาทหรือแจกฟรีแล้วมั้งครับ เรื่องบางเรื่องไงว่ามันเกินไปมันก็เกินไป แต่ว่าทุกเรื่องนะเราเรียนรู้ได้นะ อย่างที่ผมบอกเราเรียนรู้ได้ไม่ว่าจะเรื่องคนเรื่อง การเรียนการสอนของเขา ถูกผิดเราเรียนรู้ได้จากความผิดพลาดได้ด้วย นะเหมือนกับเราเดินตกกระไดเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีเดินให้ไม่ตกหาวิธีป้องกันนะถ้าตกซ้ำซาก แสดงว่าโอเคแล้ว สมน้ำหน้า นะ ไม่รู้จักป้องกันตัวเองไม่รู้จักดูแลตัวเอง เห็นไหมครับ เรื่องความผิดพลาดเรายังเรียนรู้ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นความจริงเนี่ย เราจะเรียนรู้มันไม่ได้เชียวหรือ เราจะค้นหาคำตอบความจริงไม่ได้เชียวหรือ เราอย่าคิดว่ามันไม่มีทางหรือว่าไม่มีใครมีปัญญาคิดได้หรอกขนาดกูเนี่ย เล่นพระมา 20-30 ปีแล้วกูยังคิดไม่ออกเลย จะมีใครคนอื่นคิดออกเป็นไปไม่ได้ คือนี่คือการปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นตัวเองว่าไม่มีใครรู้ดีไปกว่ากูแล้ว นี่พอเราเจอเด็กรุ่นหลังเจอคดขึ้นลูกใหม่อย่างเงี้ยอย่างที่ผมเอามาถามเงี้ยตอบไม่ได้เลย แล้วไงอ่ะ ประสบการณ์มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ความจริงต่างหากมันช่วย เพราะคำตอบมันอยู่บนความจริงมันไม่ได้อยู่บนประสบการณ์แล้ว นะ ทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดมันจะถูกปรับเปลี่ยน ไปในสู่โหมดของความจริง ทุกคนจะต้องเรียนรู้บนความจริงได้ แล้วก็มีคำตอบเหมือนกันบนความจริงได้ ไม่ใช่มึงต้องเชื่อเหมือนกันแบบที่ผ่านมา ทุกคนต้องเชื่อตามกันเหมือนที่ผ่านมา ทุกคนจะต้องเชื่อเซียนใหญ่หรือคนใดคนหนึ่งเหมือนที่ผ่านมา แต่ทุกคนจะต้องเชื่อหน้าพระ พระแท้อยู่ที่หน้าพระไม่ได้อยู่ที่หน้าเซียน นะ ก็นี่แหละก็คือเรื่องราวที่บอกมาทั้งหมดนะ พระที่เคยแท้ตัดสินว่าแท้มีใบรับประกัน 30-40 ใบอะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นแค่พระเคยแท้ในอดีตก็ได้ เหมือนกับเทพีเหมือนกับชายจริงหญิงแท้ที่บอก อธิบายเมื่อวันก่อนนะผมให้ข้อคิดให้ข้อเตือนสติเตือนระวัง นะ ถ้าเกิดไม่แน่ใจหรืออะไรเงี้ย คุณก็ต้องเอาความรู้ที่ฟังผมเนี่ย ไปถามผู้รู้ผู้ชำนาญการ ที่เขารับรองพระ คุณน่ะว่าแท้แท้ยังไงออกใบรับรองกันมายังไงเนี่ยแท้มาตรฐานอะไรเนี่ย ให้เขาตอบ ให้พวกเขา อธิบายให้ฟัง เพราะพระไม่ใช่ราคาแค่หลักร้อยหลักสิบนะ เกิดในอนาคตข้างหน้ากลายเป็นพระเคยแท้แล้วหงายท้อง เท่ากับศูนย์นะครับ ผมไม่รู้หรอกท่านจะซื้อกันมากี่พันกี่ร้อย แต่มีค่าเท่ากับศูนย์เหมือนเดิม นะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มันก็จะมีประมาณนี้ส่วนเรื่องแท้เท็จเนี่ยมันก็จะมีคำอธิบายของมัน ไอ้ตรงนั้นแหละ มันจะเป็นเรื่องของความรู้ความชำนาญการของแต่ละคนละ สายไหนชัดเจนก็แล้วแต่ท่านแล้วกัน แต่สายผมสายสมชายน้อยสาคร ไม่ได้ยึดเนื้อไม่ได้ยึดพิมพ์เป็นหลัก แต่มีคำตอบมีคำอธิบายด้วยครับ แล้วก็ตรวจสอบความรู้เดิมความรู้อะไรได้ทั้งหมดนะ เรายึดความจริงเป็นหลักแล้ว ยึดหน้าพระยึดสิ่งที่พระมีแล้ว เรามีเครื่องมือตรวจสอบแล้ว แต่ตอนนี้ ให้ท่านไปตรวจสอบความรู้เดิมกันก่อนนะว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้อง ก็ทิ้งไป เริ่มหนึ่งกันใหม่นับหนึ่งกันใหม่ แล้วเราก็จะพัฒนาวงการนี้องค์กรนี้ได้ด้วยความจริงนะ ไม่ใช่ความเชื่อเหมือนเดิมต่อไป ทุกคนจะเคารพความรู้ซึ่งกันและกันได้ เคารพความถูกต้องของข้อมูลที่ถูกต้องนั้นได้ ไม่ใช่เคารพอาจารย์เคารพเซียน เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน จะมีคำตอบเหมือนกันเหมือนกับที่ผมบอกเมื่อกี้โทรเลขสมมตินะ คุณอ่านได้ผมอ่านได้เหมือนกันก็ถูกต้องเหมือนกันก็จบแล้ว มาตรฐานนั้นมันจะเป็นอะไรก็ได้ ถ้ามันวัดค่าได้นะ มันก็จบแล้ว